ก็เป็น เรื่องที่สองที่ได้ร่วมงานกันแต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีแบบพวกทำอีเวนต์ทำงานคู่ด้วยกันก็ผ่านมาหลายงานแล้วครับผมก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ ตัวละครก็สำหรับตัวมีนนะครับก็จะแตกต่างจากเรื่องที่แล้วครับผม
อืมมันแตกต่างไปเยอะอะไรขนาดไหนครับกับบทของพี่ที่เรา
ก็สำหรับผมก็แตกต่างไปเยอะนะครับแต่ในด้านเรื่องความรักก็จะออกมุมคล้ายๆกันหน่อยเพราะแบบเป็นคนที่แบบเราชอบเขาจริงๆแล้วก็เป็นคนที่แบบอยากทำอะไรเราก็ทำตามแบบว่าถ้าใจตัวเองสั่งให้ทำเราก็ทำเลยเราไม่ได้คิดอะไรมากครับผม
อืม อืมหลายคนสงสัยอย่างเรื่องความรักที่เราแสดงออกต่อน้องกายมันจะดูแบบเป็นนักเลงไหมเป็นหรือมันจะมีมุมแบบเอออ่อนโยนกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มันมีนะครับมีมุมแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นนักเลงด้วยแหละแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันทำให้มันจะมีจุดหนึ่งที่เดี๋ยวในซีรีส์ก็จะอ่อนครับไม่รู้ว่า spoil ได้มากแค่ไหนครับผม
นิดนิดนึงได้ไหมหรือว่าเราจะได้เห็นเป็นประมาณ
นิดนึงเหรอฮะ ก็จะเป็น คือเหมือน
พูด
พูดจริงพูดยากอ่ะ
เดี๋ยวไม่สนุกเดี๋ยวไม่สนุก
อ๋อยังไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่สนุก
สนุก
มันใช่
เดี๋ยวไม่สนุก
เออแต่ว่าคือการบู๊แอคชั่นต่างๆคือมีนแบบว่าไปฟิตหุ่นมาเพื่อเรื่องนี้เลย
ใช่ฮะ ก็มีบ้างครับแต่ส่วนมากที่ถ่ายบูเนี่ยเราจะเป็นแบบ
ด้วย
เหมือนที่บอกนะครับเราคือจะใช้ประมาณคิวเยอะมากก็คือครึ่งวัน
ครับ
แล้วเราก็แบบ บู๊อยู่อย่างนั้นคือครึ่งวันเลย
เออ
ครับผม
แต่ trailer ที่ปล่อยมาหลายคนก็แบบชื่นชมชื่นชอบแล้วว่าเออมัน mood and tone หรือแบบอะไรมันเหมือนเข้ากันอย่างดีเลย
อ่าใช่ก็เป็น ถ้า mood and tone นี่คือจะแตกต่างจากเรื่องแรกมากเลยครับเหมือนเรื่องเนี้ยจะเป็น จะ real กว่าแล้วก็จะมีครบรสทุกชาติกว่าครับผม
อืม อืมอ่ะปิงนะครับกับบทน้องกายดื้อๆซนๆไหมลูกหรือยังไงครับ
ครับ ครับก็
นี่
กายก็ คือก็อย่างที่บอกไปคือกายจะ ไม่ได้เหมือนเรื่องแรกที่ปิงเล่นขนาดนั้นแต่ว่ากายจะ โตขึ้นแต่ก็ยังมีมุมน่ารักอยู่แต่ว่าจะไม่ได้แบบงองแงงงองแงงแบบขนาดเรื่องแรก
อืม อืม
ประมาณนี้
อันนี้พอเราเล่นต่อต้องมีเรื่องของเกมเรื่องของไม่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีอะไรความสนุกพอยอะไรมันจะอยู่ตรงไหน
เล่นเกมเหรอครับก็มัน
เออ ในเกมใช่ไหม
ใช่ครับก็มันจะมีสีสันจากแก๊งเพื่อนมากกว่าเพราะว่าเราจะเล่นกันเป็นแก๊งอะไรเงี้ยก็มีพวกเจ๊ไผ่มีอะไรมีมัฟฟินพี่ต้อม
เจ๊ไผ่เจ๊แบบชวนเล่น
เจ๊ไผ่มัฟฟินพี่ต้อม
เออ
อ่า
ครบไหมเดี๋ยวนะเจ๊ไผ่มัฟฟินพี่ต้อม
ก็ไม่ลูกสี่
ครบน่าจะครบนะผมว่า
สี่ใช่
ใช่น่าจะครบคน
แล้วก็พอย
เราลืมนับตัวเองว่า
ไม่ของตัวเอง
เจ๊ไผ่เจ๊มัฟฟินใช่สี่คน
เออสี่
รวมผมใช่ครับ
เออแล้วก็แน่นอนมันก็ต้องมีตัวที่ห้าใช่ไหมลูกตัวที่ห้ามีไหมเออก็คือ
ตัวที่คนที่ห้าก็
พี่
ใช่
หลุยเออ
ใช่ก็มาเล่นด้วยกันแล้วก็เจอกัน
เออกับพอเราต้องเล่นไปในบทเกมแล้วก็มาเล่นกับบทของกายเนี่ยมันต้องปรับอะไรยังไงไหมครับหรือว่าได้เลย
ใช่ มันก็ไม่ต้องนะครับเพราะว่าเหมือน คือ ยังไงอะคือเล่นเกมมัน
มันเป็นนิสัยของกายอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้ยาก
อืม
ขนาดนั้นครับ
คือปกติเราชอบเล่นเกมอยู่แล้วไหมส่วนตัวของ
ปกติ
ชีวิตจริง
ไม่ค่อยเล่นครับไม่ค่อยเล่นแต่ว่าเล่นบ้างครับเล่นบ้าง
ไม่ค่อยเล่นเลย ต้องไปศึกษาอะไรอย่างนี้ลูก
ก็ศึกษาแบบความรู้เกมที่
ข้อมูล
ROV ครับที่มันใส่ไว้นี้ก็นิดหน่อยแต่ว่าพี่มีนก็เล่นอยู่แล้ว
อ๋อ เออมีนช่วยน้องไหมในการแบบว่าเออต้องท่าทาง action เหมือนเราต้องมีเนาะการเล่นเกม
ใช่ ใช่ก็ผมได้ตัว เออนี่ผมได้ตัว
ไม่นี่จะเป็นสาย support มากกว่าครับผม
ใช่
เอ้ย spoil ไปเนี่ย
support <laughs> ยังไงบ้างอ่ะ
support ยังไงอะ support ยังไงเล่นเกม
อะไรนะฮะ
เออ support ยังไงบ้างลูก
support ยังไงอะเล่นเกม
support
support ก็เหมือน มันจะมีห้าในทีมห้าคนจะมีตัวแท้งหรือตัว support
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวยืนตัวที่ปกป้องทั้งสี่คนนี้
อ
อ๋อ
คือผมจะเล่นตำแหน่ง่นั้น
า
อ๋อเราเป็นเซียนใช่ไหมเราเป็นเซียนเกม
อืม
ก็ไม่ได้เซียนเกมขนาดนั้นแต่หน้าที่คือแบ่งหน้าที่อยู่แล้วอะห้าตำแหน่งอะครับผม
อืม ตัว
อืม อ่า
อืมแต่พอมันถ่ายทอดออกมามันโอเคกับบทที่คนดูจะได้เห็นว่าเออนี่นะพี่นักเลงที่รักมันต้องแบบออกมาแบบนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ไม่รู้ว่าต้อง ออกมาแบบไหนครับแต่ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะชอบในการเล่าเรื่องของตัวละครจากผ่านพวกเราสองคนแล้วก็หลายๆคนครับ
อืม ครับ
คือเรื่อง
แน่นอนจากฉากจิ้นฟินเนาะหลายคนแบบเห็นไปแล้วที่น่าจะมีแค่สองฉากตอนที่พี่มีนแบบมีถอดเสื้อนิดนึงแล้วก็ไปตรงระเบียงอันนี้มันจะ
ใช่
พลิกหรือมันจะไปเยอะกว่านี้ไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผม
ใช่แต่ว่ารับรองว่า
แต่
สนุกแน่ๆครับผม
อืม
ใช่ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองของปิงนะครับก็
อืม
คือเรื่องนี้ปิงตั้งใจมากๆทำแบบได้สุด ตั้งใจเท่าตั้งใจมากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แต่ผมรู้ว่าทุกคนไม่ว่าจะพี่มีนหรือเพื่อนนักแสดงทีมงานทุกคนคือตั้งใจกันมากๆเรื่องนี้คือปิงอยากทำให้มันออกมามีคุณภาพจริงๆแล้วก็ อยากให้แบบคนดูแล้วสนุกและอยากติดตามทุก EP จริง
อย่างมีเริ่มไปมูกันไหมเหมือนเห็นภาพที่โพสต์ลงมีการไปเจิมอันนี้ก่อนที่จะบวงวันนี้ไหมหรือเราไปทำไม่ใช่
ไม่ก็ไป
ๆอ๋อ
คือไปไหว้พระปกติเนี่ย
ไว้ปกติ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ไปไหว้พระปกติ
มีมูมีอะไรไหมลูก
มีอะไรนะครับ
มีมือมูเตมูเตไหมเหมือนน่า
มีไปมูไปทำบุญ
ไม่
จะ
มูมูมูไม่ได้มูไม่ได้มูครับไม่ได้มู
ได้ทำเลยอันเนี้ย ไม่ได้มู
แต่
แต่ว่าพอ teaser ออกไปแล้วแบบโอ้โหกระแสดีมากเราแบบว่าเข้าไปอ่านเข้าไปดูไหมคะแป๊บ
เออ คอมเมนต์
โอ้ย
เดียวแบบ
เออ
ดู
500,000
500,000 กว่าวิว
อืม
แล้วอะ
แล้วอะลูก
ใช่ก็
ครับผม
ขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกันปั่นนะครับ
เออ
เออ
เรากันเองนี่คือดูกันไปกันคนละกี่วิวนะคะ
คนละกี่วิว
โอ้โหผมดูเยอะเหมือนกันฮะ
เยอะไหม อืม
เยอะดูกันไป
นี่ก็เยอะลูก
มีซีนยากๆของเราบ้างไหมมีซีนไหนที่แบบยากต้องรอทุกคนต้องรอดูแล้วตอนนี้
เออที่มันเห็น อืม
ก็จริงๆก็สำคัญทุกซีนนะครับเพราะแต่ละซีนนี้แบบมันจะมี
ใช่ใช่
point ของซีนนั้น ครับผม
อืม อ่ะเพิ่งผ่านวันเกิดของปิงไม่ใช่เพิ่งผ่านสักพักหนึ่งแล้วแหละเออยังไงบ้างครับ
สักพักหนึ่งสักพัก
moment สำหรับวันเกิด
ก็ moment ก็
แฟนคลับ
กับแฟนคลับเป็นไงที่จัดกิจกรรมที่ทำอะไร
อย่าง อ๋อแฟนคลับใช่ไหมอ๋อก็โอ้ยก็
อ่ะเร็วไปไหนแล้วเนี่ย
ต้อง
เออ
ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยครับที่แบบทำงานวันเกิดให้ปีแรกเพราะว่า
อืม
เพิ่งจะมีงานวันเกิดปีแรกเหมือนกันก็ขอบคุณแบบทุกคนเลยแบบของขวัญ ทุกอันทุกชิ้นที่ทุกคนส่งเข้ามาหรือว่าแบบทุกคำอวยพรที่ทุกคนส่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันทำให้ผมแบบมีกำลังใจมากใช่แบบมีความสุขมากๆเลยครับจริงๆ
ปีนี้คือเออ18ไหมลูก
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ปีนี้19ครับ
19ก็คือจะไม่เป็นพี่แล้ว
เนี่ย
จะเป็นเฮีย
อ่าไม่ปีหน้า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 
อ๋อ เป็น พี่ได้อยู่ไหม
ปีหน้าครับปีหน้า
อ๋อไม่ได้แล้วคือจะปีนี้ปิดแล้ว
นะ 20
ใช่ปี ใช่ครับ
ของขวัญพี่มีนมีอวยพรหรือให้อะไรครับปีนี้
ของขวัญคือตอนนี้มันสั่งอยู่ครับแต่ว่า คือถ้าตามจริงๆมันน่าจะได้พรุ่งนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะตามที่เขาบอกหรือเปล่าแต่ถ้าได้แล้วเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูครับ
อ๋อ
ครับผม
เออของพี่มีนไหม
หมายถึงของขวัญที่พี่มีนให้เหรอ
พี่มีน
ใช่มันเป็นแบบสั่ง pre-order มันต้องรอหน่อยใช่ครับ
อ๋อแต่เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอะไร
รู้รู้ครับเพราะว่าผมเป็นคนบอกเองครับ
อ่
โอ
ใช่
า
้
อ๋อเป็นคนสั่งว่าอยากได้
request เอง
ใช่ใช่ครับ
อะไร
เออคือถูกใจรู้ใจแน่นอน
ใช่เพราะผมจิ้มเลย
อ๋
ผมจิ้ม
แล้วมาไม่ทันวันเกิดนี้ยังไงไหมเอ่ย
อ เออ พี่มีน
พี่มีนกะยังไงคะเลย
เออ
เออว่าจะมาไม่ทันวันเกิด
มาถึงมาไม่ทันวันเกิด
ไม่นะครับไม่ได้กะอะไรเลยก็ถึงจะได้วันเกิดหรือวันอะไรผมว่ามันก็เป็นวัน มันแบบว่ายังไงก็เป็นวันปกติครับไม่จำเป็นต้องวันเกิดหรือวันอะไรทุกวันก็เป็นวันพิเศษได้หรืออะไรเงี้ยครับ
อืมเป็นไม่เสร็จ
ก็คือให้ได้ทุกเทศกาลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม อ่ะโปรโมทหน่อยแบรนด์ธุรกิจของเราตอนนี้มีทำอะไรเพิ่มไหมครับของพี่ปิงก่อนนะเพโมเรา
ก็เพโมตอนนี้ก็เพิ่ง
มี คอลเลคชัน
มีคอลเลกชันหนึ่งแล้วแล้วก็เพิ่งปล่อยคอลเลกชันสองไปแล้วก็มีคอลเลกชัน Birthday ที่ตอนนี้ก็ยังเหลือให้ทุกคนมา ซื้อได้นะครับชื่อว่า Love Without Limits นะครับผมก็แต่ว่าตอนนี้คอสองก็ได้ปิดไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่เป็นตัว คอลเลกชัน Birthday ของปิงนะครับแล้วก็ ถ้าจะมีคอใหม่ มาก็ติดตามได้ทาง IG นะครับ pemo.official ครับ
อืม พี่มีนครับ
ครับผมก็
ของเราแบรนด์ทีนี้
คอลเลคชันแรก
ครับ
ครับผมคอลเลคชันแรกก็ถือว่ากระแสตอบรับดีครับก็ขอบคุณทุกคนที่ ชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคอลเลคชันต่อไปครับก็ต้องรอติดตามครับอาทิตย์นี้8ครับผม
อืมอันนี้คือแต่ละคนพอมีแบรนด์ก็คือเหมือนกับจัดให้เลยว่าใครจะเอาแบบไหนจิ้มได้เลยของพี่ปิงก็พี่ปิงของพี่ปิงก็พี่มีนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะก็ต่างคนต่างขายฮะ
คือไม่ส่ง
ใช่
ไม่หมายถึงว่าให้ใส่กันเวลาแบบมีให้เลือกกันเองเลยว่าจะเอาแบบไหนออกแบบได้ว่าเออพี่มีนจะส่งให้พี่ปิงพี่ปิงจะส่ง
ไม่ไม่
อ๋อก็ใช่ก็ให้เลือกสีว่าแบบว่าเอา
อ๋อใช่ก็แลกเปลี่ยน ใช่
เออ
สีอะไรอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ อยากได้อันไหนก็บอกได้เลยครับ
ก็คือได้เลย
บอกได้เลยครับ
เออ